ป้าคะ ป้าทำเงินตกค่ะ
ขอบใจมากนะหนูที่บอก
มาค่ะ เดี๋ยวหนูช่วย
เออ
ครบไหมคะ
หนูนี่ใจดีจริงๆเลยนะ <laughs> งั้นป้าไปก่อนนะ
คุณครับ
เฮ้ย คุณตำรวจ คุณตำรวจมาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
เอ่อ ก็มาได้สักพักแล้วล่ะครับ
มาได้สักพักแล้ว แล้วคุณตำรวจเห็นอะไรหรือเปล่าคะ
เห็นสิครับ เห็นทั้งหมดเลยครับ เห็นว่าคุณทำบัตร เอ ที เอ็ม ตกไว้ครับ นี่ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ของฉันเองอะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณตำรวจ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับ ไม่กดตังค์แล้วเหรอครับ
อ๋อ ไม่กดแล้วค่ะ ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ร้านนี้ใช้บัตรได้นี่หว่า ฉันเอาสองใบนี้ค่ะ แล้วก็ใบนี้ใบนี้ใบนี้ด้วยค่ะ
อ่าค่ะ
ฉันจ่ายผ่านบัตรนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เร็วๆหน่อยสิฉันรีบ
อ้าว ตายจริง บังเอิญจัง
สวัสดีค่ะคุณป้า เจอกันอีกแล้วนะคะ มาซื้อกระเป๋าเหรอคะ
นี่หนูซื้อหลายใบเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
งั้นป้าไม่กวนละ ป้าขอเลือกกระเป๋าก่อน
ค่ะ เสร็จยังเร็วๆสิฉันรีบ
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมด สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
นี่ค่ะ
เออคุณผู้หญิงคะ บัตรรูดไม่ได้อะค่ะ
เป็นไปได้ยังไง ลองรูดอีกทีสิคะ
ฉันลองหลายรอบแล้วอะค่ะ เอองั้นเดี๋ยวฉันเช็คบัตรให้สักครู่นะคะ จะได้ดูว่ามีปัญหาอะไร คุณผู้หญิงคะ คือบัตรมันโดนระงับใช้งานไปแล้วอะค่ะ
อะไรนะคะ โดนระงับ จะเป็นไปได้ยังไง ก็เมื่อเช้านี้ป้ามยังกดอยู่เลย
คะ เอ่ออะไรนะคะ
ไม่มีอะไรค่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เลือกไว้ตั้งหลายใบ ไม่มีเงินจ่ายซะงั้น
ป้าเอาใบนี้จ้ะ
เอ่อถ้างั้นฉันขอคิดเงินให้กับคุณผู้หญิงท่านนั้นก่อนนะคะ
เชิญตามสบายเลยค่ะ
จ้ะ ป้าจ่ายผ่านบัตรนะจ๊ะ
เอ่อใบนี้ราคา สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอใบเสร็จสักครู่นะคะ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ย
เจอกันอีกแล้วนะครับเบอร์จริงๆเลยอ่ะ
คุณตำรวจ คุณตำรวจมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
อ๋อ ผมก็มาตามจับคนร้ายครับที่ขโมยบัตร เอ ที เอ็ม แม่ผม
ฮะ แม่
เบ เดี๋ยวแม่ลงไปกดเงินแป๊บหนึ่งนะ รอในรถนี่แหละ
ให้ผมไปเป็นเพื่อนไหมครับแม่
ไม่ต้อง แค่ตรงนี้เอง แม่ไปแป๊บเดียว เดี๋ยวแม่มา
ก็ได้ครับ ฮัลโหลครับแม่
ว่าไงเบ
แม่ครับแม่ช่วยกลับไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนได้ไหมครับแล้วก็ขอคลิปกล้องวงจรปิดเมื่อสิบห้านาทีที่แล้วครับแถวแถวตู้ เอ ที เอ็ม ตรงร้านสะดวกซื้อครับ
ฮะ ทำไม มีอะไรหรือเปล่า
ก็ผู้หญิงที่แม่เจอเมื่อกี้ครับเขาพยายามที่จะขโมยบัตรแม่ครับ
ว่าไงนะ
ตอนนี้ผมกำลังสะกดรอยตามคนร้ายอยู่ครับแม่เอาเป็นว่าแม่ทำตามที่ผมบอกก็พอนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะนัดอีกทีว่าต้องไปเจอกันที่ไหน
ได้ได้ลูก
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะ ลูกชายป้าเป็นตำรวจ พอให้ป้ามาขอกล้องวงจรปิดหน้าร้านแถวตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ ได้ไหมจ๊ะ
ป้าเอาไปทำอะไรคะ
ป้าจะเอาไปจับโจรนะจ๊ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ถ้างั้นป้ารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูโหลดให้ค่ะ
จ้ะ ขโมยของใครไม่ขโมย มาขโมยของแม่ตำรวจ พลาดไปแหละหนูเอ้ย <laughs>
หลักฐานแน่นขนาดนี้หวังว่าคุณจะไม่ปฏิเสธนะครับ
ถึงว่าซื้อกระเป๋าซะเยอะแยะเชียวที่แท้เนี่ยก็ขโมยบัตรคนอื่นมานี่เองอะ
แล้วยังไงล่ะคะ สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็สลับคืนไปแล้วไม่ใช่เหรอคะโอ้ย ไม่น่าพลาดเลยฉัน
ไม่ใช่แค่พลาดหรอกนะครับ แต่มันไม่ควรทำตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ไปเข้าคุก
คุณตำรวจอย่าจับฉันเลยนะคะ ฉันขอร้อง อย่าจับฉันเลยนะคะ ป้าคะฉันขอโทษค่ะ คุณตำรวจอย่าจับฉันเลยนะคะ อย่าจับฉันเลยนะคะ
ให้ความร่วมมือด้วยครับ
คุณตำรวจ
เฮ้ย วันนี้ยังขายไม่ได้สักกล่องเลยเหรอเนี่ย ลองเดินไปขายที่อื่นดีกว่า ขนมเค้กโบราณไหมคะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ ขนมเค้กไหมคะ ขนมเค้กไหมคะ อ่ะ นี่ค่ะ ขนมเค้กไหมคะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ ขนมเค้กค่ะ ขนมเค้กไหมคะ อ่าขนมเค้กไหมคะ แป๊บเดียวเองอะขายหมดเลย สงสัยพรุ่งนี้ต้องเอามาเพิ่มแล้วเรา ว่าแต่ทำไมวันนี้ลูกค้าท่าทางแปลกๆฮะ เฮ้ยกางเกงเปื้อนอะไรเนี่ย นี่น่าล่ะ สงสัยลูกค้าเห็นว่ากางเกงเราเปื้อน ก็เลยทำท่าทางแปลกๆแบบนั้นอะ ไปเริ่มมาตอนไหนเนี่ย โอ๊ย
พี่แอน ผมว่าเราขายกันเองเถอะไหม ไม่ต้องไปสลับของกับเจ๊แม่ค้านั่นแล้ว
ไม่ได้ แกก็รู้ว่าช่วงเนี้ยตำรวจชุม เราต้องหาคนเดินของแทนเรา เพราะถ้าเกิดว่าโดนตำรวจจับขึ้นมาเนี่ยยายนั่นจะได้เป็นแพะแทนเราไง
ก็ให้ฟุกไปขายดิ
เฮ้ย ไม่เอาหรอก อยู่เบื้องหลังแบบเนี้ย สบายใจกว่าเยอะ
ไอ้ฟุก แกทำให้เยอะๆนะเว้ย ฉันมั่นใจว่ายายแม่ค้านั่นน่ะ มันต้องเอาขนมมาเพิ่มแน่นอน เพราะว่าวันเนี้ยมันขายดี
ได้ครับเจ๊
เอ้ย ยอดว่ะ ทำดี
พี่แอน ผมขอถามอะไรพี่แอนหน่อยได้ไหม
ๆอะไรวะไอ้ตั้ม วันนี้ขี้สงสัยจังเลยนะ
อืม เมื่อไหร่พี่จะเลิกทำพวกนี้สักทีอะ ผมไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบ แล้วแกจะเอาอะไรกิน มีงานที่ไหนได้เงินดีกว่านี้อีกไหมฮะ
แต่ขายของมอมเมาคนอื่นเนี่ยมันบาปนะพี่
บ่าเป็นไงวะ ฉันไม่รู้จักหรอกเว้ย ฉันรู้จักแต่ว่า <laughs> เงิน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 เนี่ย <laughs> ใช่เหรอวะไอ้ฟุก
ครับเจ๊
เอ้ย <laughs> สุดยอดว่ะผลิตเร็วๆ
เฮ้ย นายทำอะไรอ่ะ
เออ เออ
อ๋อ สงสัยอยากมานั่งขายด้วยใช่ไหมล่ะ แอบเห็นเมื่อวานว่าฉันขายดีอะดิ
ใช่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 พอดีเมื่อวานฉันเดินผ่านมาแถวนี้นะแล้วเห็นขนมเธอขายดีก็ก็เลยอยากมาขายด้วยนะ
ก็ดีนะ ฉันจะได้มีเพื่อนคุยด้วย ว่าแต่นายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อตั้มเธอล่ะ
ฉันชื่อบิว ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม
เออ งั้นเรารีบไปขายขนมกันดีกว่า ขายหมดไวเนี่ยก็จะได้กลับบ้านไว ไป ไปสิ โหตั้ม ขนมนายขายหมดเลยอ่ะแสดงว่าขนมของนายอ่ะต้องอร่อยกว่าฉันแน่เลย นี่นายแต่ฉันแอบเห็นนะว่านายขายแพงกว่าฉันเยอะเลยอ่ะ
เออ ก็คงจะอร่อยมั้ง
นี่ ถ้างั้นฉันขอสูตรขนมนายหน่อยสิ
โอ้ย ฉันทำไม่เป็นหรอกนี่มันก็ สูตรพี่สาวฉันอะ พี่สาวฉันเป็นคนทำส่วนฉันก็มีหน้าที่ขาย
โอ้เสียดายจังเลยอะ วันเนี้ย ฉันคงไม่ได้เงินกลับไปบ้านแง่เลย สงสัยต้องกินมาม่าซะแล้วอะ
อืม ไม่เป็นไร งั้นวันนี้เดี๋ยวฉันเหมาขนมเธอเอง
จริงเหรอ
อืม ก็เธออุตส่าห์ให้ฉันมาขายขนมด้วยอะแต่เธอกลับขายไม่ได้สักชิ้นเลยอะฉันก็รู้สึกผิดไง
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันแวะไปขายที่อื่นก่อนกลับบ้านก็ได้
เอาน่ะ ฉันเหมาเอง
ขอบคุณนะตั้มนายนี่เป็นคนดีจริงๆเลยอะ
ไม่หรอก ฉันก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรหรอก
ดีสิ นายเป็นคนดีแน่ๆขนาดฉันเพิ่งรู้จักกับนายนะฉันยังรู้เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ต่อไปนี้เราเป็นเพื่อนกันนะ
อืม วันนี้ทำไมขนมเยอะจังพี่แอน
พี่ว่าจะออกไปขายด้วยอ่ะ ไม่ได้ลงสนามนานแล้ว
ไล่ฟุกล่ะ
พี่ใช้มันไปธุระอะ
อ๋อ
เออตั้มวันนี้แกขายเองเลยนะ ไม่ต้องไปสลับกับยายนั่นแล้ว
ทำไมล่ะพี่
ก็ตำรวจมันไม่กวนแล้วพี่รู้ว่าแกอะไม่สบายใจที่ทำแบบนั้น
ครับ
เออรีบไปเหอะเดี๋ยวสาย
ทำไมวันนี้ตั้มมาช้าจัง นึกว่าจะไม่มาซะละ
วันนี้ตื่นสายนะ
ไป ตั้มงั้นฝากขนมแป๊บดิปวดฉี่อ่ะ
ได้ได้ รีบมานะ
จ้ะ
ว่าแล้ว เล่นกันแบบนี้เลยเหรอพี่แอน ไป ไปขายขนมกัน
แหม วันนี้นี่ฟิตจังเลยนะ อ้าวคุณตำรวจซื้อขนมเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมจะมาจับต่างหาก
ฮะจับจับเรื่องอะไรคะ
พอดีผมได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับว่าพวกคุณทั้งสองคนเนี่ย แอบลักลอบขายสิ่งเสพติด โดยยัดไว้ในขนมพวกนี้เพื่อบังหน้า
<laughs> ไม่จริงนะคะ
ผมว่ามันแกล้งพวกเรามากกว่าครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยคุณตำรวจลองตรวจขนมพวกเราดูก็ได้นะครับ
ถ้างั้นขออนุญาตนะครับ
บอกแล้วไงคะว่าไม่มีอ่ะ
เออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมได้รับแจ้งมานะครับ
ไม่เป็นไรครับ แต่ผมว่าผมพอจะเห็นคนที่ขายของผิดกฎหมายอยู่นะครับ
ใครครับแล้วเขาอยู่ไหน
ชิบหาย ตัวใครตัวมันแหละทีนี้เจแอน ผมไปก่อนละ
ป่านเนี้ย ไอ้ตั้มกับนางแม่ค้านั่นเนี่ย มันคงโดนตำรวจจับไปแล้วสินะ
เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยปล่อยนะเว้ยทำอะไรเนี่ยคุณตำรวจ
ผมขอจับคุณในข้อหาค้ายาเสพติดครับ
จะบ้าเหรอฉันไม่รู้เรื่อง
แล้วไว้ที่พื้นนี่คืออะไร
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจ ไอ้ตั้ม แกหักหลังฉันเหรอ
คุณพูดเรื่องอะไรครับ คุณรู้จักผมเหรอ
คุณตำรวจคะไอเนี่ยมันเป็นน้องชายฉันมันใส่ร้ายฉันค่ะ
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจ ผมไม่ใช่น้องชายเขาถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย เอาผมไปตรวจดีเอ็นเอก็ได้นะครับ ถ้าคุณจะโกรธอะที่ผมแจ้งเบาะแส
ไอ้ฟุก หายหัวไปไหนมาวะเนี่ยเดี๋ยวนี้หัดอู้เหรอ
ไม่ได้อู้เจ๊ ผมอะ ไปแอบส่องพี่ตั้มมา
ส่องทำไมวะ
ก็วันเนี้ย ไม่มีลูกค้ามาจ่ายเงินเพิ่มเลย ผมก็เลยสงสัยอะ เลยแอบตามไปดูแม่ค้าที่เราสลับขนมอะ
อืม
ปรากฏว่า ยายแม่ค้านั่งขายของกับพี่ตั้มอะ
เฮ้ยสงสัยไอ้ตั้มมันคงสลับขนมไม่ทันน่ะมันก็เลยเนียนๆไปนั่งกับยายแม่ค้าไง
แต่ผมดูออกนะว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นอะ
ยังไงวะ
พี่ตั้มอะดูสนิทกับยายนั่นมาก อีกไม่นานอะคงใจอ่อนชัวร์เลย
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้แกแจ้งความจับยายนั่นได้เลย
เฮ้ยงี้พี่ตั้มก็ติดร่างแหเลยเจ๊
ช่างอะไรอ่ะมันไม่ใช่น้องแท้ๆของฉันนี่ แกลืมไปแล้วเหรอว่าครอบครัวฉันเนี่ยเก็บมันมาเลี้ยงแล้วถ้าเกิดว่ามันขวางทางรวยของฉันเนี่ย ฉันจะกำจัดมันทิ้ง อ๋อทำงานดิวะ
พี่เล่นผมก่อนนะพี่แอน
ก็ฉันมันเด็กโดนเก็บมาเลี้ยงนี่ จริงไหม
ถ้าฉันหลุดออกมาได้เมื่อไหร่นะ ฉันจะออกมาเล่นงานแกแน่ไอ้ตั้ม
จับมันไปเลยครับคุณตำรวจ
ไอ้
นั่นคือพี่สาวนายใช่ปะ คนที่นายบอกฉันว่าเป็นเจ้าของขนมของนายอะ
ใช่ ฉันขอโทษ
ที่นายเข้าหาฉันอะ เพราะต้องการใช้ฉันเดินของเหรอ
ใช่ แต่ว่าฉันไม่ได้อยากทำนะ แล้วยิ่งพอฉันได้รู้จักเธอเนี่ย แล้วก็ยิ่งเห็นว่าเธอเป็นคนดี ฉันยิ่งทำไม่ลงอ่ะ เธอยกโทษให้ฉันได้ไหม นะ
อืม ยกโทษให้ก็ได้ แต่นายต้องสัญญากับฉันก่อนนะ ว่านายเนี่ยจะไม่ทำแบบนี้อีก แล้วก็ต้องตั้งใจทำมาหากินแบบสุจริต ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ฉันสัญญา มันก็เป็นความต้องการของฉันอยู่แล้วด้วยแหละ
อืม มาเกี่ยวก้อยกันก่อน
<laughs> เกี่ยวก้อย ทำเป็นเด็กๆไปได้
เร็ว สัญญาแล้วนะ